หนึ่งมิตรชิดใกล้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยพายัพ FM 101.75 MHz โดยดีเจพี่ต๋อง ชนนิสา มีมงคล
ค่ะ เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะน่ารักสวยงามทั้ง6คนเลยนะคะทีมของเขาคนหนึ่งไปประกวดพูดแล้วก็ทั้ง6คนนั่นแหละค่ะเขาก็ส่งคลิปนะคะเขาเรียกว่าคลิปวิดีโอภาษาอังกฤษด้วยนะคะในหัวข้อ Chiang Mai Teens Go Green Together นะคะเชียงใหม่ก็เชียงใหม่นะคะ teen ก็เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยนะคะ Go Green Green ที่แปลว่าสีเขียว Together ในโครงการ GE Green Environment ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะในโอกาสนี้นะคะจะให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับน้องๆทั้ง5คนเลยค่ะขอเชิญท่านแรกแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวลัดดาวัลย์ ดวงแก้วค่ะ
รัฐ
หนูชื่อนางสาวขวัญข้าว วรเบญจกุลค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อนางสาวแพรพลอย ถั่งซือค่ะ
ผมชื่อนายเปรมปรีดิ์ ภีร์สวัสดิ์ครับ
ผมคนสุดท้ายนะครับ ชื่อนายเปรมชนัน ยารังษีครับ
ค่ะเก่งมากค่ะถึงจะเป็นคนสุดท้ายแต่ก็เก่งน่ารักกันทุกคนเลยตอนนี้ขออนุญาตถามนะคะว่า หัวข้อที่ทำคลิปนั้นนะคะได้แรงบันดาลใจจากไหนคะ
พวกผมคิดว่าที่ผ่านมาจากข่าวสื่อต่างๆครับ ทั่วโลกก็ ให้ความสนใจกับการปล่อย ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ Air Pollution พวก PM 2.5 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับพวกผมก็เลย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีพบประสบปัญหานี้ พอสมควรครับ ก็เลยคิดว่าจะนำเอาจุดนี้มาเป็นประเด็นสำคัญในการสื่อสารเพื่อช่วยรณรงค์ ในการลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ครับ
ค่ะพอจะมีใครเล่าได้ไหมคะว่าคลิปนั่นมันเป็นลักษณะยังไงนะคะครูก็ไม่เคยเห็นคือเล่าว่ามันลักษณะคลิปอะค่ะเล่าเลยค่ะ
อ๋อค่ะเราก็จะทำเป็นเกี่ยวกับบทละครในการแสดงในคลิปนะคะเริ่มแรกเราก็จะพูดถึงสาเหตุของ PM 2.5 ค่ะว่ามันเกิดได้ยังไงในจังหวัดเชียงใหม่
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพูดถึงวิธีแก้ปัญหายังไงในตัวเราเองค่ะคือเริ่มจากตัวเราที่ยังเป็นนักเรียนเราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงเพราะว่าเราก็ยังไม่มี คุณทรัพย์มากพอที่จะแบบไปแก้ขั้นสูงได้ในระบบสูงๆค่ะก็เลยต้องเริ่มจากตัวเราเองค่ะที่เราสื่อสารไปแล้วก็สุดท้ายเราก็จะพูดถึงการรณรงค์ให้ลดพวก
อือฮึ
PM 2.5 ในเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะในที่ขออนุญาตถามท่านใดท่านหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดนะคะวิธีการแก้ที่ตัวเราเนี่ยนะคะทำยังไงบอกครูที่บอกกันคนละประโยคก็ได้คนละวิธีก็ได้5คน6คนเนี่ยค่ะบอกเลยค่ะ ทำยังไงบ้าง
วิธีแรกนะคะก็จะใส่แมสค่ะ
ใส่แมสนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ค่ะแล้วก็เป็นการล้างแอร์ค่ะก็คือเราควรที่จะล้างแอร์บ่อยๆเพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นมันไปกองอยู่ตรงนั้นได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวมันใส่แมสล้างแอร์3ค่ะเอาเลยค่ะ มี 6คนต้องตอบ6อย่าง
ของผม ครับผมก็คือการใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะว่ายิ่งเรา ใช้รถส่วนตัว มากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งส่งผลต่อควันที่เข้าไปใน สภาวะอากาศนะครับ
อ๋อ พลังงานหาร2ใช่ไหมคะลดใช้รถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แต่ต้องใส่น้ำมันอะไรไม่ให้มันมีอะไรดำๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอีกท่านหนึ่งอีก2ท่านเดี๋ยวมาตอบนะคะ <laughs> อีกวิธีหนึ่ง
อ่า
ทำยังไงคะวิธีลดโลกร้อนหรือว่าวิธีที่ไม่ให้มี PM 2.5 เนี่ยค่ะ
ก็ลดการเผาขยะครับ
ถูกเป๊ะเลยค่ะ
ครับผม
ซึ่งเผาขยะตอนนี้โดนปรับ 2,000 บาทนะคะ
ครับ
ถ้าใครเผาขยะค่ะใครจะตอบเพิ่มอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่สำคัญเลยนะคะเราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยค่ะเพราะว่าต้นไม้นี่จะช่วยดูดซับ PM เข้าไปค่ะเพราะว่าเขาจะใช้ในการ สังเคราะห์ของเขาอะค่ะคือจะช่วยลด PM ในโลกของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะนี่ก็คือพอนอกจากเราจะทำคลิปนะคะให้คณะกรรมการตรวจแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะส่งขึ้น YouTube ไหมคะ ขึ้น YouTube นะคะแล้วก็มีเราไม่ใช่ทำเฉยๆแต่เราบอกมีวิธีบอกเพื่อนๆเราบอกคนผู้ฟังว่าจะลด
ครับผม
PM 2.5 อย่างไรนะคะซึ่งดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ในนามของมหาวิทยาลัยพายัพครูก็ต้องขอขอบคุณ นักศึกษาทั้ง6นะคะทั้ง6คนนะคะก็จะมีคุณเปรมชนันยารังษีนะคะคุณเปรมปรี ถีสวัสดิ์ ถ้าครูพูดผิดก็แก้ได้เลยนะคะคุณรัชชาปัญญาใหญ่คุณเพชรพลอย ถังอะไรคะ ถังซื่อเหรอคะ
ถั่งซือ
ถังซื่อนะคะและคุณลัดดาวัลย์ดวงแก้วคุณขวัญข้าววรเบญจกุลนะคะก็ทั้งหมด6คนนี้ก็เป็นนักศึกษาที่ มีความน่ารักมีความห่วงใย สังคมนะคะเพื่อไม่ให้ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถูกตราหน้าว่ามี PM 2.5 สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมคะที่ผ่านมาครูก็หวังว่าจากการรณรงค์ของนักศึกษา สาขาวิชาภาษาอังกฤษทุกคนภาษาอังกฤษนะคะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ชั้นปีที่2เนี่ยนะคะก็จะทำให้เป็นพลังเล็กๆพลังหนึ่งที่จะทำให้โลกนี้หรือทำให้จังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยไม่มี PM 2.5 นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะลากันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งมิตรชิดใกล้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยพายัพ FM 101.75 MHz โดยดีเจพี่ต๋อง ชนนิสา มีมงคล